สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้พบกับผม TCY Gamer อีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Pixel Blade เกมเดิมของเรานั่นแหละ ก่อนหน้านี้มีคนคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้เราแบบ สอน ผู้เล่นใหม่ควรเริ่มยังไงใช่ไหม เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาสอนผู้เล่นใหม่ว่าเราต้องทำยังไงบ้างถึงจะเก่งขึ้นอะไรเงี้ยตั้งแต่เริ่มต้น ก่อนอื่นเวลาเราเข้ามานะครับเขาก็จะฝึกสอนเราฝึกสอนเสร็จปุ๊บเราจะมาอยู่หน้านี้ครับทุกคน เราจะมาอยู่หน้านี้เลย อันดับแรกนะครับให้เรา สำรวจหมู่บ้านว่าเราต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง 1ให้เราตรงไปเลยครับ ตรงไปที่ร้านขายยาอันนี้ต้องใช้ นี่มาที่ร้านขายยาแล้วกดเปิดครับ ให้เราซื้อยานี่ครับ20เหรียญหรือ30เหรียญก็ได้อันแรกนะครับจะเพิ่ม HP ของเรานะครับ 15% อันที่2จะเพิ่ม HP ให้ 10% การรีของ Energy อะไวขึ้น 50% นั่นแหละ แต่ว่าในเลเวลแรกนะครับถึงจนกว่าจะถึงเลเวล30เราจะได้แค่ช่องแรก ใช่เราจะได้แค่ช่องแรก ปลดล็อกที่เลเวล30ครับใช่ อันดับ2ไปที่ นี่ครับ ร้านธนาคารเนี่ยร้านรูปเงินเนี่ยกรอกโค้ดที่เขามีให้ สามารถหาดูได้ที่ตามอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ต่างๆได้เลยครับมันจะมีแจกกันอยู่แล้ว เดี๋ยว ให้เราพิมพ์ไปเลยครับ Pixel Blade Code แบบนี้ก็ได้แล้วมันก็จะขึ้นมาว่ามีโค้ดอะไรบ้างที่น่าสนใจ 3เนี่ยครับ กดไปที่กระเป๋ารูปกระเป๋าของเราตรงนี้ เนี่ยมันจะมีอาวุธ มันจะมีอาวุธ เริ่มต้นเหมือนจะเป็น อันนี้เปล่าอันนี้ไหมอาวุธดาบไม้นี่ใช่ๆๆอันนี้แหละ จะมีอาวุธดาบไม้อันนี้เขาจะให้อัปเกรดเป็น level 2เพื่อปลดล็อกพายุทอร์นาโดใช่ไหม Damage จะ13ใช่ครับแล้วก็ เกราะนี่ไม่แน่ใจว่าเริ่มต้นเขามีให้ไหม ในส่วนของอันนี้กล่องอันนี้เราสามารถ เราไปที่มาถึง ถ้าเราใส่โค้ดอะไรเรียบร้อยเราน่าจะได้ตังค์มาอยู่นิดหน่อย ตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่ประมาณ 1,000 เอ๊ย 14,000อุ๊ยนี่เห็นไหม นี่ครับข้อดีเลยก็คือมันจะขายอุปกรณ์ระดับตำนานหรือ Legend ราคาแค่ 1,500 เนี่ยก็ซื้อไปเลยแล้วก็ได้มาแล้วก็ซื้อไปเลย แบบนี้ก็นี่อันนี้คทาก็ซื้อไป500อย่างต่ำๆเราน่าจะได้ประมาณหลักพัน 2,000อยู่นะทุกคน ใช่ก็เลือกอาวุธที่เราสนใจก็ แล้วก็ อย่าลืมมารับกล่องหีบนี่หีบธรรมดา ฟรีประจำวันระดับ R ก็ระดับแรนแหละ แล้วก็กล่องระดับ Epic 1,000 เนี่ย ใช่ อันนี้กิจกรรมมาใหม่ ก็ซื้อไปเลย เราทำการซื้อไปเลยครับ ต่อไปเราควรทำอะไรต่อ ให้เรามาดูที่ quest board ครับ นี่มาดู quest ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างเนี่ย ก็มีอยู่รอดในการ ป้องกันการโจมตี เห็นไหม เขาก็จะให้เหรียญกับ EXP เรามา จะได้เพิ่มเลเวลขึ้นง่ายๆ แล้วก็มี quest ที่มันเป็นแบบพิเศษขึ้นมาหน่อยนี่ แต่ว่าทำได้แค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย ก็จะมีคิว 100 อะไรเงี้ย ก็ให้เรามาดูว่า quest อันเนี้ยทำอะไรบ้าง ผมขอให้ แนะนำว่าให้เราไปเล่นเราต้องทำภารกิจนี้ให้ได้ เพราะเรามีโอกาสได้แหวนระดับ L มา 7-8 วง ใช่ แต่ไม่ได้การันตี 100% นะว่าเราจะได้แหวน ได้แหวน L อ่ะ 100% เราจะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ Epic ไปถึงตำนาน ก็ L นั่นแหละ ใช่ เขาไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ L 100% นะครับ อะไรเงี้ย แล้วก็ถึงไหนละ นี่ ส่วนพวกนี้ก็ โอเค พอเราได้กล่องมาซื้อกล่องมาแล้วใช่ไหม เราก็มากดเปิด เพื่อเอาเหรียญ เอาอาวุธ เผื่อเรามี เนี่ยเห็นไหม ได้6อันเนี่ย ปกติมันใช้แค่2อันก็ได้ skill แล้ว เราก็จะได้อาวุธมา แบบนี้ เนี่ยก็เปิดไปเลย ซื้อมาได้กี่อันแล้วก็เปิดไปเลยครับ ช่วงเริ่มต้นเราอย่าไปเกี่ยงว่า ผมต้องใช้ระดับตำนานเท่านั้นผมเก่งอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสนใจครับ อันไหนมีก็เปิดไปเลย ไม่ต้องไปสนใจ ใช่ เห็นไหม ก็ให้อาวุธตั้งแต่เริ่มต้นมีเกราะด้วย ก็ไม่ได้ให้อาวุธอย่างเดียวอะไรเงี้ย นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่ผมซื้อมา ยังไม่ปลดล็อก skill นะ นี่เห็นไหม เราต้อง มี2อันเกราะถึงจะปลดล็อกได้ เหมือนกัน แต่ว่า skill เนี่ยจะมีแค่ระดับตำนานนะครับ ใช่ แล้วก็ ในส่วนวิธีการเล่นด่านใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยวก่อนไปเล่นด่าน ผมขอแนะนำว่าให้เอาแบบอันไหนอัพได้อัพไปเลยครับ เราจะได้เลเวล ขึ้นไวๆ ผมขอแนะนำว่า ถ้าอยากเล่นแบบเก่งๆเร็วๆ แนะนำให้ รีบอัพถึงเลเวล30 เราจะได้ปลดล็อกตรงยาเนี่ย2ช่อง ตรงนี้จะช่วยเรายังไงเวลาเราเล่นครับ เนี่ยเป็นโหมดแคมปิ้ง โหมด story จะมีตั้งแต่ปกติวีรบุรุษฝันร้าย ทุกด่านครับ ทุกด่านเลย ในแคมปิ้งเนี่ย มันจะมีประมาณ3ด่านตอนนี้ นี่ 3ด่านตอนนี้ ทุกอย่างมันจะมีแค่3อย่างแค่นั้น ให้เราผ่านไปให้ได้ ผมผ่านไปหมดแล้ว เวลาเรา ผ่านด่าน เนี่ยครับ เวลาเราผ่านด่านปกติวีรบุรุษหรือฝันร้ายเนี่ย เวลาเราเล่นเสร็จนะครับ เขาจะให้กล่องกับเงินรางวัลมาประมาณ 1 กล่องกับเงิน 500 เหรียญ ใช่ ก็เล่นไปเลย ปลดล็อกไปเรื่อยๆเลย ก็ ถ้าเราอยากได้ของดีๆหน่อย แต่ว่าเสียเวลาก็ ผมขอแนะนำเนี่ย ป้องกันการโจมตี จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆในการเล่น 1 จบนะครับ ใช่ ก็ผมขอแนะนำให้ไปเล่นกับเพื่อน เพราะว่า โหมดเนี้ยต้องเล่นถึง 50 เวฟถึงจะคุ้ม ถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ ขอแนะนำไปเล่น โหมด story นี่ ทุ่งหญ้านี่แหละ พวกทุ่งหญ้าทะเลทรายอะไรเงี้ย นี่เห็นไหม แล้วก็พิมพ์บอกไปเลย หาคนลง raid ลง raid ลง raid หรือโหมดไหนก็ได้ แล้วแต่เราที่เราจะลงก็พิมพ์ไปเลย ว่าเราจะลงนี่นะ เนี่ย เราก็สร้างทิ้งไว้ ให้คนมาเข้าแล้วก็กด เริ่มการปกป้องฐานอะไรเงี้ย เราก็จะได้อาวุธ หรือพวกดาบพวกนั้นพวกนี้มา เนี่ยเราเข้ามาเราก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ว่าเราจะให้ใครบ้างอะไรเงี้ย ใช่ แต่ว่า ผม เดี๋ยวผมไปเล่นโหมดธรรมดาให้ดู เดี๋ยวใช้อาวุธธรรมดาธรรมดาดีกว่า สมมติ เรามีแค่อาวุธ C เนี่ยพายุ นี่อันนี้ใช่ไหม เราไม่น่าจะรันทดขนาดนั้น อ่ะ แล้วอันนี้ก็ออกง่าย ออกตลอดเลย นี่ มี skill ด้วย เดี๋ยวเอาเคียวนี้ไปก็ได้ นี่ เอาไปเลย เดี๋ยวผมไปเล่น story ด่านแรกให้ดู ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ ด่านนี้ ง่ายทุกคนเล่นง่าย เล่นง่าย ก็เล่นไปเรื่อยๆ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบครับ ใช่ ส่วนในส่วนของโค้ดเนี่ย ก็มีตามทั่วไปในเน็ต อ๋อ ลืมถอด เกราะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก เลือดก็เพิ่มมานิดเดียวนั่นแหละ ก็ฟัน ฟัน ฟัน อย่างเงี้ย ก็กด skill ไป เนี่ย ฟัน ฟัน เนี่ย ก็ทีเดียวก็ตายกันซะส่วนใหญ่ พอได้ skill มา ผมขอแนะนำว่า ถ้าเราเป็นดาบก็เป็นพวก damage พิษ ไม่งั้นก็ stamina กับลด cooldown อะไรเงี้ย ใช่ skill ไป ฟัน ฟัน เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ตายไวนะครับ ด่านแรก เราฟาร์มง่ายอยู่แล้ว เนี่ย มาถึงก็ฟัน กิ้ง ฟัน กิ้ง หลบ ฟัน เนี่ย ฟัน เห็นไหม ฟัน ฟัน ตาย เห็นไหม ไวครับ แป๊บเดียว skill เพิ่ม damage นี่ ฟัน ฟัน เห็นไหม ในส่วนอันนี้นี่ขออันนี้แล้วกันจะได้วิ่งไวขึ้น skill เพิ่ม damage หลบ ตายเห็นไหม เนี่ยฟันตายผ่านด่าน แค่นี้ทุกคนไม่ยากเลยในการผ่านด่าน story ด่านแรก ถ้าผ่านปุ๊บเนี่ยก็มาเจอบอส เปิดเพิ่ม damage ฟัน ฟันหลบ ฟันฟันหลบฟันตาย เนี่ยเราก็จะได้กล่องมาแล้วกล่องระดับ R เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม drop เคียวละ drop เคียวที่เราใช้อยู่ drop ง่ายมากทุกคน ไม่ยากเลยเห็นไหม item มันออกง่ายอยู่แล้ว เนี่ยมาถึงด่านบทที่2เราก็จะได้เลือด ไปต่อกันเลย จะมีอีก5 wave อ่ะเพิ่ม damage ไปก่อนฟัน ฟันฟันอ่ะ ฟัน ฟันนี่เรียบร้อย ถึงก็ฟันฟัน ตาย ฟัน ฟันฟัน ฟันไปด้วยติดพิษไปด้วยเพราะเราอัพ เลือกพิษมาเห็นไหมสถานะพิษ หมดยังยังไม่หมดเอาตาย เรียบร้อย อัพเลเวลมา เอาไฟก็ได้พิษกับไฟก็ดีนะครับถ้าเราใช้ดาบ แต่ถ้าเราใช้พวกอาวุธระยะไกลเน้น skill อะไรเงี้ยผมขอแนะนำเป็นลด cooldown ครับ จะดีที่สุดจะได้ใช้ skill รัวๆ แล้วใช้เป็นดาบพวกนี้มันจะเพิ่มพวก damage หมุนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ฟัน เห็นไหมตายตายหมดละ ตายหมดละ เนี่ย เพิ่ม damage ฟันฟัน ฟันตัวละที2ทีเอง นะ เนี่ยฟันตาย ตัวใหญ่ก็ยังฟัน2ทีก็ตายละ ใช้เวลาไม่นานครับด่านละ กี่นาทีล่ะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดูดเลือดถ้าเราเก็บวิญญาณได้ เนี่ยมาถึงหน้าบอสละ เราเก็บตัวเล็กๆก่อนทุกคน ได้เล่นง่าย ฟันแล้วก็ถอยหลบหลบบอสก่อน นี่เห็นไหม ฟันตาย ตายแล้วก็เพิ่ม damage ทีนี้ไปตีบอสหลบ ฟันฟันฟันหลบ เนี่ยเห็นไหม ฟันฟัน ฟันตาย เรียบร้อยจบเนี่ย จบละ เห็นไหม เนี่ยก็มาไปอีกด่านหนึ่ง เนี่ยบทสุดท้ายละ หลบฟันตาย ฟันตายฟันตายฟันตาย ตายไหมตายโดนพิษโอเคตาย หลบหลบฟันตายเรียบร้อยแค่นั้นเอง ไม่ยากเลยทุกคน แต่ถ้าจะไปเล่นอีกโหมดหนึ่งที่ผมแนะนำอ่ะ เราขอแนะนำว่าหาเพื่อนครับหาเพื่อนต่ำๆก็4คน ดูแลคนละฝั่ง ใช่ ก็ หาอาวุธคนกันดีๆอ่ะ ต้องอาวุธดีด้วยจะได้เล่นง่าย ฟันหลบฟัน เนี่ยมันจะเสียเวลาถ้าเรามาคนเดียว ในโหมด story สามารถเล่นได้สูงสุด3คนนะครับ ฟันเนี่ยตัวนี้ยุ่งยากหน่อย ผ่านละ เอาดาบพิษแล้วกัน เพิ่ม damage ก่อนเมื่อกี้ช้าเพราะไม่มี damage ไอ้นี่มันไวไอ้นี่มันไว ฟันฟันโดน stun ด้วยฟันฟัน ฟัน ฟัน ฟันตายละเห็นไหม แค่นี้ เพิ่ม damage ฟัน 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 เนี่ย เล่นไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มชินไปเองครับ ส่วนใหญ่ที่เขาเล่น story กันน่าจะเป็นเพราะพวก quest อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ปลดล็อกเพื่อปลดล็อกด่านอะไรเงี้ย พอปลดได้แล้วก็ไปเล่น แนะนำไปเล่นด่านระดับฝันร้ายขึ้นไปเราจะได้เกราะ ระดับดีขึ้น มีโอกาสออกระดับตำนานเยอะ เอา damage พิษไปเลย เพิ่ม damage ฟันฟันหลบฟันฟัน ฟันตาย ฟันฟัน เนี่ยตาย ตาย ฟันฟันตายแล้วหมดแล้ว มาเอาเลือดตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นยาตรงฝั่ง ซ้ายมือข้างล่างกด1กด2แล้วก็ฟื้นฟูเลือดได้เรามียาเห็นไหมเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเวลาเจอบอส มาถึงด่านแรกใน story ด่านแรกนะครับให้เราวิ่งหลบมาเลยมันจะปาอันนี้มาก็ฟันฟันฟัน หลบ อ่ะหลบไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเลือดเราลดแล้วเรากด1เนี่ยเพื่อฟื้นฟูเห็นไหมเราก็ฟื้นฟูเลือด เนี่ยเห็นไหมเราก็เข้าไปฟันฟัน ฟันออกมาเนี่ยเราก็เพิ่ม damage ฟันฟัน หลบหลบ ฟันฟัน หลบฟันฟันแค่นั้นเองเรียกลูกน้องมาแล้วก็ฟันไปเลยไม่ต้องไปสนใจอะไร เนี่ย และได้กล่องระดับ epic มาแล้วเห็นไหมไปเปิด พอได้มาแล้วก็ออกมาเลยครับได้ EXP ได้เหรียญอะไรพวกนี้ได้เกราะมาด้วย แล้วก็ไปเปิดกล่องที่เราเล่นมาได้นั่นแหละ เนี่ย มาถึงปุ๊บเราก็เข้าไปเปิดกล่องเลยว่าได้อะไร เนี่ย เห็นไหมได้เหรียญระดับ R มา2อันเนี่ยอัพเลเวลได้ละ ได้มาอีก4อันอัพเลเวลได้ละ อันนี้ได้มาอีก5อันเลเวลได้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมได้มาอีก1เมื่อกี้ก็ได้มาอีก1อัพเลเวลได้ละ เนี่ยระดับ E อีกเกาะ E ดีนะครับอย่าไม่แย่นะระดับ E อ่ะ เช่นตัวนี้อันนี้ก็ดี เนี่ยระดับ R 3ดาวก็ดี อย่าไปดูถูกพวกที่มันไม่มีเอฟเฟกต์แล้ว stat มันดีนะครับทุกคน อ่ะเป็นไง วันนี้น่าจะมีประมาณนี้ ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็อยากฝากก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย